ตอนไอ้โฟก
สวัสดีครับผมอยู่ผมโฟกิมิครับและเกมที่คุณรับชมวันนี้คือเกมไมค์ครับ
มาครับเย้
ไอ้แม่งแอบเพิ่งคนส้นตีนนี้
เย
นะครับอ้ยู่กับ
คุณ
สตีฟแล้วก็ YouTube เค ซี ที วี นะครับ
สตีฟสตีฟไหนเอ้ยสตีฟไหนพูดออกมาดิสตีฟ
ข้างล่างครับมีมีการข้างล่างมีการเกิดศึกกันอยู่นะฮะ
อย่าตีมันได้เดี๋ยวกูขึ้นไม่ได้ไอ้เชี่ย
เราเราเราจะทำอะไรดีครับ
แล้วก็เอาดาบไล่ฆ่าเขา
เอาเกาะด้วยดิอย่างโง่
ใครวะ ไอ้ก่อน
ใช่ปะ
อ่ะมองมองมองไอ้สัตว์เดี๋ยวยิงแม่งเลย
เฮ้ยไอ้กอนมีธนู
ไอ้เหี้ยไปก่อนไปก่อนนี่ไงหลบหลบ
เดี๋ยวตกขึ้นมากูขำอ่ะ
แม่งกูอยู่ที่สูงไม่ได้เว้ยไอ้ใหญ่ก่อนแม่งคิว
ไม่ไม่กูรู้มึงกลัวที่สูงเว้ย
เดี๋ยวฮานูจะตามมึงหลังไปมึงโฟกเฮ้ยรูเฮียแอะ กูว่าแล้วกูจำ
อ่า ไอ้เหี้ยก่อน
ไอ้รูแน่ โคตรรันทดไอ้สัตว์
เฮ้ยรู้เฮียแอะ มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย
เอาง่ายๆกูโง่
อ๋อกูขึ้นบันไดไม่ได้ช่วยกูหน่อย
โคตรโง่
เออมันอยู่ข้างล่างกันนะมันอยู่ข้างล่างกันครับ
ไอ้คนนึงแม่ง
แม่เข้าแถวเหรอ อ๋อเชี่ยตกใจ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยชุดกูหายเอา
ตีแม่ง
เลือดครั้งเดียวตีแม่งตาย
ไม่มี
วันนี้ก็ PvP นะครับแมป
แมปอะไรครับ
PvP Hunger Game
ครับ
หรือเปล่าวะก่อน
ครับ
จะจะเรียกไงวะ
ครับ
พี พี เฮียอะไรก็ได้ขอให้มีคำว่า
เอ่อพี่
พี พี
คือโฟกโฟกโฟกหลังหลังจากเราปิดเทอมนี้มึงก็จะได้เล่นเกมอยู่คน
อ่า
ไอ้เหี้ยโบแม่งตกตายสัส
เดียวแล้วเว้ย
ไม่ตายโว้ย
เออต่อยแม่งดีกว่า
ไอ้โฟกโฟก
แม่งกระโดดเหรอวะ
โฟกโฟกหลังหลัง
ฆ่ากัน
นะฮะ
หลังจากโฟกเอ้ยพวกเราหลังจากที่โฟกหลังจากที่พวกเราปิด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 เทอมเนี่ยเราจะไม่ได้เล่นมาครับด้วยกันแล้วเว้ย
โอ้คิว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 
ไอ้เหี้ยนี่กำลังหยิบของแม่งเปิดออกมาตายห่าน
คิว คิว คิวคิวคิว
เราจะไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วนะเว้ยยกเว้นพีบี
ทำไมวะ
ดูชุดเกราะมึงดิ
ปิดเทอมไง ปิดเทอมเราก็จะปิด
โดนไอ้สัตว์โดน
เอาไม่ไม่ไม่
นั่นแหละหลายนัด
แย่ แตกเอ้ย
ปิดเทอมเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกมึงมึงต้องนั่ง
แม่ชอย
ไอ้เหี้ยนั่นไอ้โฟโฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะฆ่าสตีฟไปฆ่ากูขอร้องขอร้องขอตาหนึ่งขอตาหนึ่งไอ้สัตว์
ขี้ มึงมึงดูดิมึงดูหน้าแม่งเลยดิสตีฟอ่ะ
อย่าตีอย่าตีอย่าตีขอฆ่าสตีฟก่อนขอฆ่าสตีฟก่อนมาหนึ่ง
แม่งจะมาฆ่ากูอะดิแม่งเห็นกูแม่งก็มาวิ่ง
อย่าตีอย่าตีดิ
ตีแม่งเลย
มาฆ่า
กูลงไม่บุกกับแม่งแล้วไอ้เหี้ย
เอาไปบวกเลยไปแล้วจัดการลูกน้อง
ลูกน้อง
มันมาแล้ว
เออ
เออเขาเรียกว่าอะไรฟันโรด้าใช่ไหม
ปัดละดา
โคตรเชี่ยไอ้สัส งั้นตาหน้ากูกูจะไม่เล่นกับพวกมึงอีกเลย
อ่าเคซีโกรธแล้ว
เว้ยหัวโคตรเลยอุ้ย
ไอ้เฮียแม่งกูบอกขอเล่นแป๊บหนึ่งแม่งก็ฆ่ากูอีก นะมึงขออะไรกูมึงอย่ามาขอนะ
เฮ้ยเกลสเกลสเกลอยู่หลัง
ก่อนครับขอกินข้าวหน่อย
กูไม่ให้ไอ้เฮียเดี๋ยวกูจะโดนจากกล่องแม่งหมดเลย
สเกลอยู่หลังก้อนสเกล
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บไว้คนเดียว ไม่เก็บโว้ยไม่ฆ่า
สเกลไอ้สัส
อะไรล่ะฮะ
skeleton
เออแป๊บนึงขอเวลานอก
สีเพน กูจะขออวยพรให้อาสะเพนยา
เห็นแล้วมันเห็นกูเหี้ยว่าจะสอยธนูกูคือรู้เรื่องเลย เช็ด
กูไม่รอให้มึงโง่เลยเฮียกูยิงข้างๆก็ได้สัตว์ โดนแล้วสัตว์โดนแล้วมึง
ไม่เป็นไรกูเกิดค่ะ
ของอยู่เปล่าของอยู่เปล่า เตอร์มึงจะฆ่ากูใช่ไหมไอ้เฮีย เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนอีกคนนึงไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก้อน
อ่า
โอเคได้ได้ให้เวลานอก
นี่เป็นไร
สามวิ
โอ้ยเชี่ย
ไอ้มึง
สอง หมดสามวิแล้วเว้ย
อ่ะหมดสามวิมึงโดน ไอ้สเตฟ
ไอ้สตีฟ
ขึ้นขึ้นไปดิ
ขึ้นขึ้นเลยดิ
เดินตรงๆหน่อยเออส่งทกหน่อย
เจ๊นั่นแหละนั่นแหละช่วยกันก่อน
กูจะยิงขึ้นแม่งก็ยิงลงไอ้สัตว์โคตรเชี่ย
เชียโคตรเชีย
กูขอกูขออาวุธก่อนได้ไหมกูไม่ได้ยิงพวกมึงเลย
เอ้ยเตอร์
ไม่ได้แต่อาวุธสักแอะ
แต่นิดเดียวว่าแต่มันก็ตาย
กูมาแล้วโบก
เออกูได้ปุ๊บกูตายปั๊บ
กูมาแล้ว อาจจะอาจจะ
อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเราพูดอะไรกันแล้วอ้าวอ้าวอย่าเปิดศึกดิ
เฮ้ยมึงพวกมึงมีพวกกันด้วยเหรอ
โอเคไม่พูดก็ได้
ขอเวลานอกนะเตอร์กูขอสกิลไว้โฟก่อน
เดี๋ยวพวกเราเล่น
ไม่ตาย
พวกเราลุมไม่ตาย
เออลุงไม่โฟกันดีกว่า
เอ้ยแป๊บนึงดิขอเวลานอกได้ป่ะพี่
สองทางให้สอง สองทางเลย
อะไร
กูบอกขอเวลานอก
อะไร
บุกคุย
ใครแม่งไอ้นี่กูวะ
ถ้าเราอยู่ที่ต่ำไม่เลย
ตาย
อันหนึ่งโฟขอแล้วเนาะอันนี้เอาจริงๆ
ไอ้นี่มาฟันกูดิ ไอ้ก่อนมาฟันดิ
ข้างล่างเหรอ
ตกใจคิดว่าบ่ออะไร
ไอ้เตอร์ ไอ้เตอร์แม่งตกใจ
สงสัยต้องเตรียมของเล่นเฟย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตกอีกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเริ่มลัง
อ่ะ นี่แหละครับเป็นตำนาน PvP อย่าเพิ่งตี PvP ของก็เกม
อย่าตีกูเลยฟุกขอร้องขอขอตาหนึ่งเหย
มึงบอกใครโอเคโอเคโอเค
ขอขอตาเดียว
ได้ได้ได้
แล้วกูจะไม่ตีมึงเลย
เอาไม่จริงหรอก
ดูแม่งพูดนะเว้ยมันจะไม่ตีมึงอีกเลย
เออ เออให้จริงๆนะ เค ซีซี
และมึงตีกูเมื่อไหร่อ่ะกูยิงสาดมึงกระหน่ำเลยอ่ะ
เคเคเคจริงเบ้าจริงเบ้า
เอางี้เปล่า
อันยอง
มาเล่นพีบีแข่งกันไหม
หลบหลบหลบมันยิงไม่ได้ กัดระยะไม่โดน
นี่มันไงเซียนนี่เซียน
ความเนียนเขาเยอะ
กัดระยะก่อนเว้ยมึงลองเอาฮานูมึงเห็นขอบล่างขวาปะดูจากขอบตรงนั้นอ่ะเราจะยิงถูกเว้ย
อ่ะฮะ อ๋อนี่เป็นไงครับหลักการพูดใหม่ดิ
ก็ไปดูคลิปพี่ซีมาครับ
ไอ้สัตว์ไปดูเขามานี่หว่านึกว่าทำเอง
แล้ว
ทำเองมันไม่โหดหรอกทำเองต้องไปดูคลิปเขาเขาบอกว่าดาบมันตีได้ประมาณสามบล็อก
เนี่ย
ก็นับไปหนึ่งสองสาม
ครับเออจริงๆนะหนึ่ง
ไหนหนึ่งสองสามนี่บล็อกที่สามเห็นไหม
เออ บล็อกสี่ตีไม่ได้
บล็อกสี่ตีไม่ได้ส่วนธนูมันจะมีสามระดับนะระดับแรกก็คือยิงใกล้ๆระดับสองก็ยิงไกลๆระดับสามก็โคตรแรงอย่างเงี้ย เอาไอ้ที่นี่ไม่ได้เลยนะเอาเอา
เออ มึงมีพวกกันด้วยเหรอ
ได้อ่ะ
เอาไอโอ๊ตเข้ามาเหรอ
ฮะใคร
นึกว่าไอโอ๊ตเข้ามา
ไม่ได้เอาไม่ได้เข้ามาโอนเล่นไกเตอร์
อ๋อเหรอ
เออ
มีพวกกันด้วยเหรอ
เอาชุดมั่งดีกว่า
เออใส่ชุดเลยใส่ชุดเลยเดี๋ยวกูคิวไอเตอร์
คือคือกูกูกูสังเกตมึงมานานแล้วไอ้โฟกทำไมมึงไม่ใส่ชุดสักที
เอ้ยสตีขึ้นมาแล้ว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 ยิงมันยิงมันยิงคนละ
อันยอง
อันยอง
นัดยิงคนละนัดไอ้ตัดยิงคนละนัดเออโดนแล้วหนึ่งนัด
เอ
เอ้ย
ไม่โดน
เออคนละมุมคนละมุมกัน
ลงบันไดได้เหี้ย
เอา
คิวแม่งเลยสัตว์เอามาเดเออเอามาเด
เอาไปเด้เอาไปเด้
ตัวใหม่ล่าสุดแหละ
อย่าเก็บของ
เก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
เดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวเก็บให้ไอ้เหี้ย
แจ๊ะได้แล้ว อ่าอ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาเอา
มันจะฆ่ากูเว้ยมันจะฆ่าเทพเว้ย
จริงเปล่า
ไทยเทพไทยเทพ
มันจะฆ่าเทพ กูแหละยิงกันนูแม่งตายไปกี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
ของของอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว ของในกล่องที่กูเก็บให้
มองนี่ไง
มันบอกให้พวกเรายิงมันเองเว้ยแต่เราไม่ยิงนะโฟกนะ
ใช่แล้วเอ้า
ดูมุมให้ดีเว้ย
ทำไมมึงจะได้เป็นตัวอะไรละ
จะเอ๋เหรอ
ใช่เอ๋ไว้
อ้าวแอบหลังต้นต้นไม้มึงโดนเดี๋ยวกูขึ้นไปมุมนั้นก่อนแป๊บนึง
เออนั่นแหละก่อนคิวดิคิว
เก้าเก้าเวลเองอัพได้หรอก
เออ
แล้วของพบอ่ะ เรียงกลางแม่งแบบแม่งเกินยังไวหาย
อืมกูมี
กูกูเหลืออันอันข้างล่างอันเดียวอ่ะกู
ตัวเยี่ยอะไรอย่างเกียน
อย่างที่ได้มานะ
ได้
คือจำได้หมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยสองอาทิตย์
เหลือไง หน้าที่ใช่ปะ
มีธนูไม่มีลูก
มาวันนี้หน้าที่แน่นอนกูรู้
มันหนีแล้วเว้ย ยิงกระดานมันยิงกระหน่ำมัน
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหนีเข้าป่าไอ้สัส
พระอาทิตย์
โดนแล้วหนึ่ง
คืนที่ฝนตก
ไล่ลงที่ขอบหน้าต่าง
ไหลลงทีอันนี้แมปอะไรนะ พี วี ซี
พี พี
พี
PVP พี วี ซี อะไรล่ะ
ไม่จะมืดแล้วกูขอนอนก่อนได้ไหม
คืนที่ฝน
อ่ะนอนนอนมีเตียงอยู่ข้างบน
เออนอนนอนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไหลลงที
มีเตียงอยู่ข้างบน มีเตียงอยู่ข้างบน
ไหลลงที่หน้าต่าง
แป๊บนึงนะ
โลกคิดถึง
มึงอย่าเพิ่งแกล้งกันเด้
เอออย่าเพิ่งแกล้งกันดิตีเตียงให้โป๊กเลยไอ้สัตว์
เอา ใครวะเนี่ยกูไม่ได้นอนเลย
ตีเตียงแม่งเลย
นอนนอนเลยแบบ นอนเลยเหี้ย
เอานอนดิ นอนนอน
กลัวอะไรกลัวโดนปั้มเหรอ ปั้มปั้มปั้ม
นอน
เดิน
เอา
ปั้ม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 
ปิดผี ที่ปิดผีปิดผี
ไม่
โคตรจี
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ปิดมอนดิสัตว์ปิดมอน
เฮ้ย มึงมึงมึงบอกว่าปิด
มอนไหน อ๋อ
บอกบอกว่าปิดผีนี่กูนึกถึงไอ้ผีเลยนะ
ไอ้ก้อนนอน
กูนอนเตียงกลางไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นเลยนะกูนึกถึงไอ้เหี้ยนั่นเลยนะ
เร็วรีบขึ้นมาเตอร์เร็วเตยรีบขึ้นมาสัตว์แม่งกูจะยิงมึง
เออไปนอนดิ
ยิงมันปามัน
มันต้องไล่ข่าวมึงแน่ๆ
ไอ้โฟกเองโฟกเองโฟกเอง
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ยิงมึงหรอกกูจะง้างคนข้างหลังนั่นน่ะ
ไอ้เตยเล่นให้เลย
ขึ้นมาขึ้นมา เร็วๆรีบขึ้นมา ไอ้เชี่ยยิงแม่ง
มึงไปเอาทางล่างได้ไปวะ
แม่งเอ้ย
ตีแม่งเลย
แม่งเอ้ย
เห็นแม่งอยู่ตรงขอบนะ
ไอ้ปี๊ดขึ้นมานอนเร็ว
เดี๋ยวขึ้นมานอนขึ้นมานอน
เอ้า
ไอ้ควายตกใจใครแม่งเล่นวะ
ไอ้ ไอ้เตยเหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
จะเดินเลี้ยวเดินเดินตกตายเกี้ย
เราตกใจ โอ้
โอ้
ย
โอ้แต่ละคนแต่ละคน
ยตาย
เฮ้ยแต่วันนี้กูเอาสาม
ทำไมเขาเลยโฟกแล้ว hunger bar ไม่ลดวะ
ดอกมาเล่นนะเว้ย
ฮะ
hunger bar ไม่ลด
ไปแล้ว
กูเลิกเล่นแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่ากู
เอามึงเลิกแล้ว
นอนนอนเร็วๆดิเตอร์
อะไรเลิกเล่นแล้ว
มึงเล่นอะไรแล้วตอนนี้
เตอร์นอน นอนยัง
นอนนอนแล้ว
เล่น จี ที เอไวไว
เฮ้ย
จีเจแหละ
ไวไฟได้ยัง
ออนไลน์อ่ะ
ไวไฟได้ยัง
เล่นเหี้ยอะไร
ไอ้นอนดิมึงจะตีทำไมบอบอ
โทรไปกี่
นอน
โทรไปโทรไปกี่
นอน
เดี๋ยวกูเฝ้าก่อนแป๊บนึงอ้าวเฮียกูตก
โทรไปกี่เดือน
เอาไอ้สัตว์เอ้ย
ตาย เดี๋ยวว่าแต่เขาเลยกูก็โง่ไงเฮีย ไม่ต่างกันเลยสัตว์ เอานอนนอนเออนอนรอกูเลย
นอนนอนนอน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดสักสองสามน้ำ
มาโกลเด้นคิงไม่ตาย
น้ำแดง
อืม
น้ำเขียวไม่ได้อะ
น้ำกะทิ
นี่แม่สายฟ้าโอ้เตยไม่น้ำกระถิน
อ่าอ่ามาแล้วคนแรก ไอ้เหี้ยนี่ไม่จะยิงกูเลย
น้ำกระเทยหัว
ไอ้เหี้ย ขนาดนอนยังเอาธนูง้างใส่กูอ่ะ
เออโคตรจี
มึง
แม่งโคตรอาฆาต
เร็วเร็วดิเอาเออ
เล่นไหมครับภาคอะไรกันอยู่
ศูนย์หนึ่งสองจุดศูนย์
ได้วงอัปลักษณ์ ศูนย์จุดเลยนะ
ศูนย์หนึ่งสองจุดศูนย์ บิวตัวเต็ม
แต่หนูเล่นศูนย์จุด
ได้มงอัปลักษณ์แล้วเว้ย
หนึ่งสองจุดหนึ่ง
กูหนึ่งสองจุดศูนย์เลยเหี้ยโคตรเฟี้ยวไอ้สัส
ชาติแอดลืมลบ
โอ้ยไอ้เตย
ไอ้เตอร์ไอ้เตอร์ไอ้เตอร์เนี่ยแม่งไม่ไหวแล้วสัตว์กูต้องเคลียร์แล้วนอนไหม
นอนแล้วนอนแล้ว
มงเซล
มึงนอนมึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งรู้กูเห็นเงาไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
ไม่ได้เห็นเงา มันเห็นเลยอะ
เกมเนี้ยเวลาเราจะนอนใช่ไหม
หน้าหน้าเตย
ได้ได้ได้น่ะ
เกมเนี้ยอะไรอะไร
เออ
เกมเกมเนี้ยเว้ลาเราจะนอนใช่ป่ะสมมติไอ้มึงสองคนนอนใช่ป่ะไอ้เตยมันยังไม่นอนแต่
ไอ
นี่นี่
ว่าพอมึงลุกแม่งนอน เหรอ
ไปเร็วหนีหนีอย่าหนี เดี๋ยวมันจะไล่ฆ่ากูจะหนีเร็ว
ตีแม่ง
เอาไอ้เหี้ยยังไม่จบไอ้โฟงไม่จบเว้ย
อย่าพลาดลงมานะไอ้สัตว์
อย่าบ้านเรา
งั้นกูจะอยู่ที่สูงนี่ไง
อ่า
ดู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 แม่งพูดดิ
สุดเจ๋งได้ด้วย
ผมโคตรอาฆาตนะ
โคตรอาฆาตเลยสัส
เออมึงอะไรวะ
เออตกใจอีกไอ้เหี้ย
ที่อาฆาต
มึงดูของลงทุนเจ๋งมันก็ใกล้จะได้แล้วเนี่ย
ต้องยิง
โอ้นี่แค่ตั้งสิบเอ็ดนาทีอ่ะนี่เล่นกันมาตั้งสิบเอ็ดนาทีอะคิดดู
โอ้ยเตยมึงอย่าแข่งกันหนูกับกูเลยกูเซียนกว่ามึง
มีกูมีรถแร่อยู่รถตอนนี้แร่กูสี่คัน
อ๋อ ลืมไปลูกมันมีนี่หว่า
เออ
เนี่ยขนาดยิงไกลยิบหายนะไกลถึงนู่นน่ะ
โคตร headshot อ่ะ
ไอ้ เดี๋ยวรอยเตยเกิดอ่าเฮียแม่งมาได้สัตว์ไม่ทันขาดคำเฮียเอาตกไปอีกเอาไอ้เหี้ย
คือตลกแบบเนี้ย
กู มึงมาหากูกันเถอะอย่าอย่าให้มันตี
เบเบ
กูอะไรวะเนี่ย
โบเน่
คือแบบเนี้ยกูแนะนำนะว่าเวลาสร้างบันไดทางขึ้นให้สร้างสองสามแบบ
นั่นแหละนั่นแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล
มาแล้วมา
มา
้
แล้ว
ว
แล้ว กูพังแบบไม่ให้ดูสัตว์
ไปบอกทีมบีม
เยี่ยมพ่อกันคือเนี่ย
จะตายแล้วไอ้เหี้ยเตย
อืม
ยี่ห้า
ยืนมองเหี้ยอะไร
โอ้ย
อ้าวเว้ย
ทำไมกูอืดจังวะ
แม่งกดนั่งไง ธนูจะหมดแล้วไปเก็บไปเอาลูกธนูให้หน่อยเดี๋ยวเพื่อน
ใครวะ ใครวะ
แล้วมันได้หายนั่งยังไงวะ
กดสองครั้ง
กดตรงกลาง
กดตรงกลางสองครั้งเลย เฮ้ยเตยกูขายธนูด้วย มาคนละนัดสองนัด
ทำอะไรวะมันแก้ถึงมันเดินช้า
มึงไปกดนั่งไอ้เหี้ยคนละนัดคนละนัดไอ้สัตว์
เออ
ช่วยกันไว้เว้ย
เออเออแต่
จึกจึก เมื่อกี้คนละ
ไอ้เหี้ยจ้ะโดของก็ตายอ่ะ ทาง
ของของไม่อยู่ข้างล่างหมด
ทางเออไอ้เหี้ยบันไดหลุดไอ้สัตว์
ก็ไปเอาเองอ่ะ
เฮ้ยเก็บบันไดก่อนไอ้เหี้ยเก็บบันไดก่อนไอ้เหี้ย
จึก จึก
ตาสุดท้ายกูต้องชนะให้ได้
เดี๋ยวไอ้เจอแม่งขึ้นมา
จึก ตาย
เดี๋ยวเราต้องตีเอออย่างงี้เซ
เฮ้ยมึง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 ได้สิบสองนาทีแล้วนั้นเนี่ยแคสเนี่ย
เออช่างเขา
เห็นกูนั่งปะ เดี๋ยวกูขอยิงนัดหนึ่งดิ
จึก
คนละเอ้าเฮียจะเอาคนละนัดซะหน่อย
ตกลงไปตายซะงั้น
อัดอยู่น่ะ
เอออัดอยู่แคสอยู่
หนึ่งอาจจะอาจจะอ่าหลบได้
ก่อนคิวไว้หน่อยดิ
สอง ให้มันเก็บของก่อนรอบสาม
โอเค ไหนไหนไหนนะ
ไอ้สาม
ไม่คลิปมากูลงมาคิวเอ้ยลงมาเก็บให้
แย่งเต่ากูอย่าแย่ง
ดูสิ่งที่แม่ง
ไอ้เฮียแม่งขึ้นมาได้แบบเฮ้ยเหรอวะ
อย่าขึ้นนะเว้ยไอ้เตยเกิดอยู่บน
ไอ้เฮีย
ให้แม่งตกลงมาก่อนแล้วมึงค่อยขึ้นสวนทางกัน
เดี๋ยวกูดูธนูยิงเลยเอาเฮียธนูหาย
จึก
เนี่ยอาหารมันไม่โดดแต่เวลาเล่นเซิร์ฟไอโฟกอ่ะ
ลงมาเอาของ
มันอะมันอะไม่ใช่กู
เอาแล้วไม่บอก
วิธีเอาแม่งทุกอย่างอ่ะมึงฆ่ากูตายเมื่อไหร่มึงก็
อย่าขโมยหมดไอสัตว์ยิงแม่งเลยเอออย่างนั้นดิ
มันเกิดแล้วอีหนู
ของกูลงไปเก็บเรื่อยๆไงเออมันไม่มีหายไป
เออ ประโยชน์ที่อะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวกูเสกให้ใหม่
มีมอสเสกของเยอะแยะ
แล้วให้โฟกิงดีกว่ากูคิวเยอะแล้วสงสาร
เฮ้ยมอด อาร์ พี จี อ่ะไม่ใช่วะ
โหแม่งแหลกไอ้เหี้ย
โอ้โหเย็นมากโคตรแหลกอ่ะ
สอนยิงธนูเนี่ยโหดเปล่าเห็นสันตรงกลางนะตรงกลาง
รู้ว่ามันอยากแกล้งกูเว้ยเลยเอาของไปแล้วแม่งก็ตกลงไปใช่ไหม
ดูจังข้างข้าง ขวา ดูข้างขวา ข้างขวาล่างเล็งตรงนั้น
ถ้าเป็นไอ้เตยจริงๆเลยเว้ยแม่งจะจะวิ่งมาฆ่าเราเว้ย
อันนี้ยังไม่ของแท้นี่ของปลอมไปสัตว์ธนูจะพังกันไอ้เหี้ย ลูกธนูเนี่ยไม่มี ให้โบกิ้งอย่างเดียวตอนนี้กูกู
ตกเรื่อยๆเลย เออไปแล้ว
ที่ปล่อยของกันเพื่อฆ่า
เอา ตกอะไร
กูเบื่อด่านนี้
ตกวิชาอะไร
บอยเฮียเขายังไม่ติดแล้วก็อะไรเฮียกูเดินไปก่อนมึงอีกควายกูอยากกลับบ้านแล้วแล้วแล้ว กูติดเขาติดแล้ว
ของปหกกันเลย
ถ้ายังไม่ติดอ่ะ
ตกไร
วิชาอะไรเอาวิชาอะไรมา ภาษาไทยจริงป่ะ
อะไรพ่ออ่ะพี่เอยังบอกเลยสัตว์
เออ
มันก็ตีน
ไอเตยอยากเก่งเปล่า
นะกูว่า
โอ
บ๊ายบาย
้ ไอเชี่ย
สอยสอยมาสอยกูมา
ไม่ต้องไปไกลเลย มึงทำเหมือนกับกูใช่ไหม
ไม่ต้องเว้ยกูกูเก่ง PvP กูรู้เอง
กูไปหาแมปใหม่ดีกว่า
หนึ่งเว้ยไปฮ่องกง
อ่าขอโทษ
ก่อนอย่าจากฉันไป
ข้าขอฆ่าตัวตายเดี๋ยว
เออ เออ
เดี๋ยวกูจะสอยมึงคืนนะโฟกขอนัดหนึ่ง
อะดิ
ในเมื่อมึงทำกู ไอโอตีไอโอตีไอโอตี
โจ โอโอ๊ต
แจ็คกี้
กินอาหารเร็วดิกิน
ไอ้แจ็คเหรอ
กูไม่มีอาหาร
แจ็คกี้อยู่ไหนแจ็คกี้
อาหารกูก็ไม่เคยลดด้วยนะ
เออ
มันจะเปรี้ยวไปไหนวะ
ไม่หรอก ไอเดี๋ยวกูอาหารเก็บกล่องก่อนไอ้สัตว์ไม่ต้องเป็นแล้ว ไอ้โฟก
เอ้ยนี่ขอไอ้เหี้ยฟ้องแล้วอ้าวอ้าวนี่ขอไอ้เหี้ยก่อนด้วยเอาเอาก่อนเจ็บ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 
มันอยู่ข้างบนนะ
ดูดูตรงไหน
มันเกิดมาแม่ง
ทางมากูได้ของเต็มเลยเนี่ย
คิดมาก
อย่าคิดมากเตยไปแค่ดาบ
อะไรนะปหก
ด่ากับธนูสองสามอัน
โอ้ลูกหมูแม่งตกใจ
ไม่ไหววิธีทำให้ก่อนแพ้
อยาก ขนาดนะ
ต่อยต่อย
เนี่ยศึกศึกไอ้
เอ๊ กูโหดกว่า
ก่อนเก็บของขึ้นมาดิ
โอ้ยเหี้ยว่าแล้วอะไร แม่งไม่ไหม้สัตว์
ก่อนเก็บของขึ้นมาหน่อย
จากกัดเนื้อ เฮ็ดเอาเนื้อ เอาเนื้อมึงมาครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม กินแก๊ส
เฮ้ยเฮ็ดมานี่เลย เฮ็ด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 
อ้าวไอ้สตีฟ
เฮ็ดมานี่ดิแจ็คแจ็คมานี่
กินอะไรไม่ไหมวะ
ไฟแช็ก
พอใช้ใคร
ไปช่วยหัวแคก เออก่อนตอนที่เรา
เหลือของให้โฟให้เตยก่อน
ตอนตอนตอนที่ครูปกิจแม่งปล่อยอ่ะไอไอเด็กอะไรวะไอเด็กไอเด็ก
ไปนอกโรงเรียนมา
ไอเด็กเหี้ย ไอเด็กที่แม่งที่แม่งบอกว่าที่แม่งจะสูบบุหรี่อ่ะแม่งเชื่อแม่งเด็กอะไรวะใครวะ
ดูหลังให้กูด้วย
มันอยู่อยู่หลังมึงอะ
ดูแล้วดูหลังให้
ที่
โอเคโอเค
หน่อย
ที่ที่แม่งต่อยไอเฮียไอเฮียต้นอ่ะชื่ออะไรวะเด็กวีพีวะ
เออ
ให้มันขึ้นมาก่อน
ใช่ ที่แม่งชอบกวนตีนไอ้ต้นอ่ะใช่ปะ
เออ
เอ้ยมันมึงมึงกล้าต่อยอ่ะเนี่ย จัดไปเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจกมาเลยจากเกมได้นะยิงแม่งกระหน่ำ
เร็วดีก่อน
เอามาชุดก่อนไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยไม่น่าตบตามไอ้
อยู่แบบเงียบเงียบ
ง่วงนอน มาทำไมวะเนี่ย มาเร็วชิบหายเลยเหี้ย เฮ้ยมึงคิดว่ากลับบ้านไปนอนก่อนไหมแล้วค่อยมาใหม่
ก็ดีนะเฮียกูรอมากนาน
<laughs> รอมานานแล้ว
รอมานะ
ดาบช่องหนึ่งธนูช่องสองอาหารช่องสาม
มึงคิดเหมือนกูปะ สิเพนยาเลยมึง ใช้สูตรลุงพีดิ ใช้สูตรลุงพีดินั่งกดกดกดนั่งแล้วก็ตีอ่ะ
เออ
มันจะไม่ตกเว้ยกดนั่งแล้วตีอ่ะ
ตก
ตก
ตกหมดแหละ
แต่แต่ว่ามันจะชะลอไง
อ้าวเตยกดนั่งทำไมอ่ะ
เหี้ยอะไรวะไอ้แหวก
นั่งกันหมดเลย ก็ตก
กูเห็นนะเตย
ตกหรอกอ่ะ
จะหากูให้เจอดิ
อ่าบันดา
อ่าได้ได้ท้ากูรู้แล้วเตย
รู้แล้ว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย
เดินไปเดินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวได้จริงอ่ะ
ดูแม่งโคตรสนับสนุนเลย
หามุมดีๆกัน
ดูดูดูแม่งตีมันได้
กูตกมากูก็ไม่ตายหรอกเตยกูหลังมึงไอ้เหี้ย
มาดิเตย
ดูการไล่ฆ่าคน
เตยมาเร็วเตย
เตยอย่าหนีเตย
เตยไปไหนสัส
กูลงน้ำก่อนเลย
ลงน้ำมันยิ่งช้า
เออกูชอบ
กูชอบ กดย่องด้วยจะได้มองไม่เห็น
มากยิงธนูให้กูไปไกลดีมาก
ไม่หรอกกูจะยิงให้มึงตายเร็วๆนี่แหละ
ดีมากมาให้กูไปไกลโอ้ยเฉียดหน้ากู
<laughs> เฉียดเฉียด
เฉียดหน้ามึงจริงๆเหรอทำไมไม่เห็นมีรอยแผลเลยวะ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูกูรู้แล้ว
แล้วไปแล้วโอ้ยไปว้าว้า
ไอ้เหี้ยนี่ไปดักหานี่วะ
เนี่ยไม่ต้อง
ไปไปดิไปไกลไป
ไอเตยมึงเอาบันไดหายไปไหนหมด
เฮ้ยเอา
เจอกู ดูบันไดดิ
ขึ้นไม่ได้
สิบอันอยู่กู
อ๋อได้ก่อนเอากลับมาด้วย
โอ้ยอยู่ที่กูยังหกสิบสี่อัน
เออเอากลับ
กูเสกมานั่นแหละเหี้ย
เร็วเร็ว
ขอไล่ฆ่าเตยกัน จะหนีไปไหนโอ้ย
ไอ้เตยแม่งโคตรเกลียดเลยอ่ะ
กูเห็นมึงแล้วไม่ต้องหนี
ตัดไฟตั้งแต่ต้นดาก
ไอ้เตยหนีเข้าแมปไอ้เหี้ย
โอ้ของเพียบเลย ฮะ
งานอะไรอีกที่มึงติดเนี่ย
ไม่ยังตาม
กูเหลือแต่ present ได้สับ
กูจะแพ้เตยตายแหละ เอ๊ะบันไดคืนแล้วเว้ย
เอาเร็วเร็วเร็วกลับบ้านนะ
วิ่งแล้ววิ่งสู้วิ่ง
ไอ้ผิดด้านนี่หว่า
เอ้ยไอเตยบัฟไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอเตยแม่งวาร์ปได้สัตว์
อ๋อมันมันเกิดไง
โคตรเกรียนเลยเหี้ย เออ ดูดิแม่งเหมือนนั่นน่ะเครื่องจูนแลนไอ้สัตว์
เออว่ะ
เนาะ
ไหนวะไหนวะ
เหมือนเหมือน
ไหนวะดูดิ
มันไปแล้ว หายไปแล้วดีนะที่เตยเก็บลูกธนูไว้
เออเถาวันอ่ะ
เออ เออ
มันเกิดอยู่ฝั่งนู้นใช่เดี๋ยวกูรอให้มัน
เอาเถาวันเถาวัน
เฮียตกนิดเดียวแม่งเล่นรีโคตรเร็วอ่ะ โดนไอ้เตยตีสองครั้ง
เออ
ไอ้เหี้ย
เออเตย
เออดีแล้วเนี่ยที่กูบอกมึงอ่ะ
ไม่กูรู้แล้ว กู
กูคิดว่าเออถ้าเอาเถาวันเอาไปใส่นี่มันจะได้หรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เย้ตกแล้วโว้ย เอามันเด้เก็บของเก็บของอย่าให้มันได้
เดี๋ยวแม่งกดติดตัดเถาวันออกไปอีกแก จ้างกูเด็ก
ก่อนก่อน
เก็บของรูทรูทดับเบิล
อ่าแล้วถ้าตรงนี้หายใช่ไหมได้ดินไง
บล็อกหายด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งเอาบล็อกเหล็กไปเลยสัส
หมกเหล็กไม่เป็นไรกูมีดิน แทนก็ได้หมด
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งไม่เกิดข้างบนแสดงว่าแม่งนอนแล้วใช่กูลืมไปวะ ต้องตายแล้วเกิดใหม่วะเพื่อน
อย่างงั้นมึงก็ไม่ต้องเอาของเหี้ยเลยนะ
ไม่ได้เลย
เอาไปดิกูไม่เอาหรอกของข้างบนน่ะ กูได้ของที่กูจำเป็นแล้ว กะมุมก่อน มุมเนี้ยน่าจะโดน
ย้อยไอ้ลูกย้อยใช่ไหม
ลูกย้อยลูกย้อย เพราะว่าห่างจะไม่ถึงมอมืดได้เหี้ย
แม่ย้อย ไม่ใช่ลูกย้อยแล้วแม่ย้อย
กดนั่งทำไมอ่ะ
ไม่เถาวัน
กูความสบายใจกู
อ่ากดนั่งขึ้นบันไดไอสัตว์เดี๋ยวสอยเลยเหี้ย
โอ้ย
เอาแม่งดิเหี้ยแม่งไม่ตายสัตว์สอย
ปิด
ไอ้เหี้ย
แม่งอีก
ติด
เหี้ยกูมองไม่เห็นเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเตยเราเป็นเพื่อนกันนะเพื่อน ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว นะ
แล้วก็ไม่เป็นไรแล้ว
กูเฟี้ยวอ่ะ
ไอเตยแม่งยังวิ่งหนีต่อไปนะเหี้ยแม่งโคตรพยายามไอสัตว์
ปล่อยแม่กูไม่กลัวเว้ยแม่หาของไม่เจอ
บ่อยแม่กูไม่กลัวเว้ยเลยพูด
เฮ้ย
แม่งบินตามกูแม่งวิ่งตามตามตามใจอะ
อ่าวิ่งเร็วไอสัตว์ยิงธนูแม่งเลยไอ้เหี้ย
นี่เลย กูรู้แล้วกูรู้วิธีขึ้นแล้วแล้วก็
ปล่อยมันไปเว้ยเหี้ยเราไม่ต้องการของมันหรอกเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปข้างบนต่อเถอะ
มึงกินมาขึ้นได้ใช่ไหม เออโคตรมืดอ่ะ
นี่เลยต่อยมือเปล่านี่มา ค้อนกูอยู่
กูไม่รู้กูมองไม่เห็นอ่ะ
กูอยู่ตรงลาวานะ
เอา
มองทั้งหมด
เตอร์ ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องช่วยมึงยังไงเออน้ำ
แล้วใครเอากล่องไปไหนวะ
ละลายแล้วกู
รู้ยังว่ากลัวกล่องไปไหน
ตอนกลางวันคือเพื่อนไอ้ไอ้ไอ้พลอยบอกว่าตอน
มึงโดนกล่องไปด้วยเนี่ย นี่เหี้ยจริง
ก็เนี่ยเตย มึงก็มาเล่นแบบเขาเขาให้ตีกันแล้วมึงก็หนี
กูบอกแล้ว ก็กูหนีพวกมึงชอบลุมกูไอ้เหี้ย
ไอ้พลอยมันไม่
มึงกูเลยว่าสะใจไม่ต้องให้แม่งได้เหี้ยจากกูเลย